สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสมุนไพรตำรายาโบราณในตอนที่ 4 นะท่านผู้ชม เราก็จะพูดเป็นตอนๆไปว่าเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เราก็จะมาพูดถึงแผลในกระเพาะอาหารของเราและก็ลำไส้ของเราเป็นแผลนะท่านผู้ชม เราจะใช้สมุนไพรในตำรายาโบราณเนี่ยเป็นตอนที่ 4 และท่านทราบไหมว่าแผลในกระเพาะอาหารนี้เกิดจากอะไรนะครับ แผลในลำไส้เกิดจากอะไร เกิดจากนะครับการกินอาหารไม่ตรงเวลาท่านผู้ชม และก็ไม่เลือกเพศเลือกวัยด้วยนะครับ จริงๆแล้วการกินอาหารและก็การออกกำลังกายและการกินน้ำการกินอาหารต่างๆนะครับ ก็จะมีผลนะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่แสลงก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะพูดในคลิป ในการที่เป็นแผลในลำไส้นะครับ และก็กระเพาะอาหารเป็นแผลเนี่ยเกิดจากการกินอาหารไม่ตรงเวลา หิวก็ปวดกินก็ปวดนะครับ ไม่เลือกเพศเลือกวัยท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเรื่องของเวลานะครับ เรื่องของเวลานี้เป็นอะไรที่สำคัญมาก ในการกินข้าวตรงเวลา นะครับ ตอนเช้าตอนเที่ยงและก็ตอนเย็นตอนเย็นก็จะกินอาหารอ่อนๆก็ได้ท่านผู้ชมไม่มีรสที่เผ็ดมาก เพราะฉะนั้นนะครับกินก็ปวด หิวก็ปวด เราจะใช้สมุนไพรทางเลือก เป็นสมุนไพรที่หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยิน และหลายคนอาจจะเคยไม่รู้จัก และก็กินพอกินสมุนไพรชนิดนี้นะท่านผู้ชม เพียงไม่กี่วันนะครับ เพียงไม่กี่ครั้งแค่นั้นเอง แผลในกระเพาะลำไส้ก็จะแห้งสนิทนะครับ แล้วก็จะหายไป หายสนิทได้อย่างชะงัดนักแล สมุนไพรที่ว่านี้ติดตามชมเลยครับ วิธีการกินการใช้ เราจะใช้สมุนไพรตำรายาโบราณในตอนที่ 4 ขึ้นชื่อว่าหัวข้อว่าแผลในกระเพาะอาหารและก็เป็นแผลในลำไส้ กินก็ปวด หิวก็ปวด เราจะใช้สมุนไพรทางเลือกนะครับ ก็คือสมุนไพรขมิ้นดำท่านผู้ชม ก็คือกินแค่ครั้งสองครั้ง อาการเป็นแผล ในกระเพาะอาหารของเรา ในลำไส้ของเราที่เป็นแผลก็จะหายไป เราจะเอาอย่างไรท่านผู้ชม เราก็จะเอาส่วนที่เป็นหัวของขมิ้นดำนะครับ ในการที่จะมาเอาพอสมควรท่านผู้ชม เอาขนาดประมาณสัก 30 กรัมถึง 60 กรัม ในการที่จะมาตำผสมกับนะครับน้ำสุกแล้ว แล้วก็กินเข้าไปนะครับ เพียงครั้งสองครั้ง อาการที่เป็นแผลในกระเพาะนะครับ อาหารของเราก็จะหายไปก็คือกินตอนไหนท่านผู้ชมก็คือเอาสดๆนี่แหละหัวของขมิ้นดำนะครับ มาตำนะครับ เอาขนาดประมาณ 30-60 กรัมนะครับ มาตำผสมกับ น้ำสุกที่สะอาดแล้วท่านผู้ชม เราจะกินขนาดตอนที่ท้องว่าง ตอนเช้าและก็ตอนก่อนนอน ก็จะหายไป แล้วก็หายสนิทด้วยสมุนไพรขมิ้นดำเป็นแผลในกระเพาะอาหารและก็แผลในลำไส้ชะงัดนักแล กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการใช้สมุนไพรขมิ้นดำในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับแผลในกระเพาะอาหารและก็เป็นแผลในลำไส้ เพียงแค่ครั้งหนึ่งหรือสองครั้ง เอาสดๆมาตำผสมกับน้ำสุก กินขณะในตอนท้องว่าง เพียงครั้งถึงสองครั้งตอนเช้า และก็ตอนก่อนนอน ชางัดนักแล สิบอกให้ขมิ้นดำ